วันนี้นะคะจะมาอธิบายคุณลักษณะเด่นของ Phylum Platyhelminthes ค่ะ แบ่งเป็น สาม คลาสนะคะ คลาสที่ หนึ่ง คือคลาส Turbellaria นะคะตัวอย่างก็จะเป็น Planaria นะคะ จะมีลักษณะลำตัวยาวแบนบางนะคะ ลักษณะทางเดินอาหารเนี่ยไม่สมบูรณ์ค่ะ จะใช้ pharynx ในการยื่นออกมาเพื่อจับตัวเหยื่อเข้าไปในตัวนะคะ ระบบประสาทเนี่ยจะมีเอ่อ cerebral ganglia นะคะสองปมค่ะ แล้วก็จะมีเส้นประสาทข้างลำตัวนะคะ คือ longitudinal ventral net cord ค่ะ สอง นะคะคือ class Trematoda นะคะ จะเป็นพวกพยาธิใบไม้ชนิดต่างๆ หรือว่าเป็นพยาธิใบไม้เลือดนะคะ ลักษณะเนี่ยก็จะเหมือนใบไม้ค่ะ ระบบทางเดินอาหารจะคล้ายๆ Planaria นะคะ เป็นทางเดินอาหารที่ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน ใช้ปากดูดอาหารจาก host แล้วก็ต่อจากปากจะเป็น pharynx แล้วก็หลอดอาหารค่ะ ระยะตัวอ่อนจะมี ห้า ระยะนะคะ ระยะที่ หนึ่ง คือ miracidium ค่ะ สอง sporocyst สาม redia สี่ cercaria และ ห้า metacercaria ค่ะ วัฏจักรชีวิตนะคะจะแบ่งเป็น สอง อย่างค่ะ คืออาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศนะคะ อาศัยเพศนะคะจะพบในปรสิตในระยะตัวเต็มวัยนะคะ host ก็จะเป็นพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ จะพบอยู่ตามเส้นเลือดปอดหรือว่าตับนะคะ ถ้าไม่อาศัยเพศเนี่ยจะพบในปรสิตระยะไซโกตค่ะ แล้วก็มี host สองที่ค่ะ คลาสสุดท้ายคือคลาสที่ สาม นะคะ class Cestoda ค่ะ ก็จะเป็นพยาธิตัวตืดนะคะ ร่างกายเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม ส่วนค่ะ คือ หนึ่ง scolex นะคะ จะเป็นส่วนหัวค่ะเออบริเวณส่วนหัวเนี่ยจะมี hook ที่เป็นตะขอเล็กๆนะคะ กับ rostellum ที่เป็นเนื้อยืดหดได้ค่ะ สอง จะเป็น neck หรือว่าคอนะคะ ก็จะเป็นปล้องเออจะเป็นปล้องๆนะคะเกิดการเกิดปล้องใหม่เนี่ยก็เกิดจากการแตกหน่อตามแนวขวางค่ะ สาม นะคะ Strobilus ค่ะ จะเป็นปล้อง สาม ชนิดนะคะ คือ immature proglottid ค่ะเอ่อ mature proglottid แล้วก็ ripe proglottid ค่ะ ส่วนวัฏจักรชีวิตนะคะ ก็เมื่อเข้าไปอยู่ในตัวของสัตว์แล้วนะคะ ก็จะไปฟักตัวอยู่บริเวณลำไส้ค่ะ แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเออตัวยาวขึ้นไปเรื่อยๆ โดยการเพิ่มปล้องออกไปเรื่อยๆ ค่ะ